แล้ว พี่ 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 ลูกพี่ทุบกระจกก่อนทุบกระจกก่อน เอาทุบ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 มาทุบมาทุบมาแล้ว พี่ เดี๋ยวหาค้อนเอาค้อนเอาค้อนมาทุบหน่อย ทุบกระจกกัน เอาคนออกมาก่อนเอาคนออกมาก่อนทุบมาพี่ทุบมามุดออกมา มุดออกมา มุดออกมามุดออกมา มุดออกมาเอาพี่จับตัวจับไป มุดออกมามุดออกมา มุดออกมา มุดออกมาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง รถมันเครื่องมันยัง นี่อยู่ได้ไหมครับได้ไหมครับมีกี่คนมีกี่คน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววีนะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
น่าจะหลับใน
ใจเย็นใจเย็นใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กระจกมันคมพี่
ได้ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกระจกมันคม รถมันยังระบบทำงานอยู่
กระจกโดนคนนะเดี๋ยวพอแล้ว
อืมอ่ะ พี่ เอาค่อยออกมา ประคองแก้วมา ระวังนะครับข้างบนกระจก เอานั่นเลย อืม
ระวังกระจกนะ
ระวังนะครับระวังนะ
กระจกนะ
เอากระเป๋ามาก่อน เออบีบนี่ก่อนเพราะระบบระบบรถมันยังทำงานอยู่ โอเคครับไม่เป็นไรปลอดภัย เออ
โทรศัพท์
เออพี่เฮ้ย ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
นี่อยู่ตรงเนี้ยค่ะเดี๋ยวข้างล่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะสวิตช์ไฟปิดยังครับ รถมันยังทำงานอยู่ เดี๋ยวนะ มันสตาร์ทปิดได้ไหม โอเคแล้ว ไหนครับเป็นไรป่ะพี่ เจ็บตรงไหนไหมเอานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนหลับในเหรอ เหรอเพิ่งออกกะมาใช่ไหม อ๋อ โอเคโอ้เละ